นะครับก็ขอกล่าวสวัสดีด้วยนะครับกับวันนี้นะครับวันเสาร์เนาะที่2ของเดือนมกรานะครับนั่นคือ วันเด็กแห่งชาตินั่นเองนะครับเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้านะครับวันนี้ก็มารีวิวรถให้ดูกันนะครับเป็น Isuzu DMAX นะครับ 2.5Z นะครับเป็นกระบะแคปนะครับคันนี้ตัว All New นะเป็นเครื่อง 2,500 cc นะครับ สำหรับคันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับเป็นรถที่น่าใช้มากๆอีกคันหนึ่งนะครับนะใครเข้ามานะครับก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะครับกดไลค์กดแชร์กันให้หน่อยนะฮะบอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆนะครับ นะ ฝากกันนิดนึงนะครับคนละไลค์คนละแชร์นะครับหน้าเฟซนะครับดูเสร็จแล้วจะลบก็ได้นะครับตาม ความสะดวกของคุณลูกค้าเลยแล้วกันนะครับเผื่อใคร อยากหารถนะครับสนใจอยากมีรถคันใหม่ไว้ใช้นะครับ หรือว่าใครอยากได้ตามหา DMAX ตัวนี้บอกเลยว่าคันนี้น่าสนใจมากๆนะครับ นะ นี่นะฮะดูกันนะครับสีสวยๆแบบนี้เลยนะครับเป็นสีเทานะครับ นี่กระจังหน้านะครับ เป็นออกเป็นสีบรอนซ์นะครับโลโก้อีซูซุตัวใหญ่แบบนี้นะครับ ตัวฝากระโปรงนะมี คิ้วคาดแบบนี้นะครับเป็นโครเมียมนะสวยๆเลยนะครับในส่วนของไฟหน้าเนี่ยมีทั้งไฟโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ไฟฮาโลเจนธรรมดานะครับไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านบนนะครับ ด้านล่างนะครับมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับกระจังหน้านะแผงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับระบายอากาศได้ดีมากๆนะครับคันนี้เป็นตัวเตี้ยนะฮะ ดูจากด้านข้างนะครับนี่นะ fitment สวยๆนะครับ นะสำหรับล้อหน้าล้อหลังนะครับกำลังดีนะครับขี่สบายหลุมเนินก็ยัง ไม่ลำบากนะครับสำหรับสเปคนี้นะครับถัดไปในส่วนของล้อนะฮะ ล้อนี่นะครับสภาพสวยๆแบบนี้นะครับ แม็กใหม่ๆแบบนี้นะฮะริ้วรอยไม่มีนะครับ มากับยาง Bridgestone นะครับ ขนาด อยู่ตรงไหนเอ่ย ขนาด225นะครับ50นะขอบ17นะครับสำหรับ ยางที่ใส่อยู่นะตอนนี้นะครับ ถัดไปในส่วนของด้านข้างนะครับนี่กระจกข้างนะครับไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ เป็น Space Cab นะครับแคปเปิดได้นะครับสำหรับรถ DMAX คันนี้นะครับ นี่นะสวยๆนะครับแม็กไลเนอร์ใส่ให้ใหม่ๆเลยนะครับ นะ นี่นะฮะด้านท้ายนะครับ นี่ เบสโลโก้ชัดเจนนะครับ Isuzu DMAX นะครับ Z นะครับตัว Z นะ D D I นะครับ ด้านล่างนี่ยางอะไหล่อยู่ครบนะครับนะ นี่นะฮะ ครับส่วนท่อนะอยู่ตรงนี้นะครับออกหน้าเพลานะครับ นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราดูภายในกันสักหน่อยนะครับ ใครเข้ามาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะฮะสวัสดีคุณอมรเทพด้วยนะครับสวัสดีคุณ โดโลโดเรมอนด้วยนะครับใช่ไหม นะครับเรามาดูภายในกันดีกว่านะครับ บอกเลยว่าเป็นรถยอดนิยมนะครับสำหรับ DMAX ตัว All New 2.5 นะครับเพราะว่าช่วงปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ก็ เป็น 1.9 เนาะแล้วก็ข้ามไป 3,000 เลยนะครับ นะก็ค่อนข้างห่างทีเดียวนะ อ่ะดูกันต่อนะครับในส่วนของด้านข้างมีแผงประตูนะครับเป็นสีครีมแบบนี้นะครับ แผงควบคุมประตูนะครับเป็นระบบไฟฟ้านะครับนะ นี่นะครับปรับกระจกข้างนะครับอยู่ตรงนี้นะครับเป็นไฟฟ้าเช่นกันนะครับ นะซอกในเดิมๆนะครับนี่นะ รถคันนี้ปี 2013 นะครับแต่ว่านี่ รอย มาร์กแต้มสีจากโรงงานยังอยู่นะครับไม่มีการแกะนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ จุดมาร์กนี่แต้มสีนะฮะ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับ บานแคปนะครับสวยๆนะครับ นี่นะด้านหลังนะครับเบาะนะครับ บอกเลยว่ายังใหม่อยู่เลยนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับสำหรับ รถคันนี้นะครับ เบาะเป็นเบาะผ้านะครับลักษณะผิวสัมผัสคล้ายกำมะหยี่นะครับ นะนุ่มๆนั่งสบายนะครับ นี่นะหน้าปัดเรือนไมล์ดีไซน์แบบนี้นะครับ นี่นะพวงมาลัยนะครับเป็นหุ้มหนังนะครับ กระชับมือแบบนี้นะ ตัววิทยุเครื่องเล่นนะครับนะ นี่นะฮะ เสียงแบบว่า โอเคเลยนะครับ สำหรับ DMAX คันนี้นะครับ รองรับ หลายๆอย่างเลยนะครับนะนี่ไม่ว่าจะเป็น บลูทูธนะครับ MP3 นะครับมีพอร์ตเชื่อมต่อนะ AUX USB นะครับ นะนี่นะฮะ นะครับ แล้วก็ในส่วนของเครื่องปรับอากาศนะครับพัดลมแอร์เนาะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ manual หมุนๆนะครับมีช่องเก็บของนิดหน่อยนะครับด้านล่าง นะ แล้วก็ ตรงนี้ก็ที่เขี่ยบุหรี่นะครับหรือว่าเป็น power outlet นะครับเชื่อมต่อ เสียบอุปกรณ์เสริมกันได้นะครับ ในส่วนของเกียร์นะครับรถคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ5 สปีดนะครับ นี่นะแบบนี้เลยนะครับ มีช่องวางแก้วนะเล็กๆน้อยๆนะครับ นะตรงนี้ก็มีที่พักแขนนะครับ นี่ ใส่ของได้อีกประมาณนึงเลยทีเดียวนะครับ นะสำหรับคันนี้นะครับ นี่นะซองเอกสารก็มีนะครับนี่ซองเอกสารนะครับ ด้านบนนะครับไฟเพดานนะครับ มีทั้งด้านหน้านะครับแล้วก็ตรงกลางของห้องโดยสารนะครับครบๆนะมีที่เก็บแว่นตรงนี้นะครับ นะฮะนี่นะฮะ ที่บังแดดนะครับมีกระจกนะครับ นะ นะครับ คันนี้นะฮะ ย้ำกันอีกครั้งนึงนะครับเป็น DMAX นะครับกระบะแคปนะ 2.5Z นะครับหรือว่า ตัวท็อปนั่นเองนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้นะราคานะครับอยู่ที่ 469,000 บาทนะครับ 469,000 บาทนะ ผ่อน ไม่แพงนะครับผ่อนไม่แพงนะ ค่างวดนะครับถ้าฟรีดาวนะครับบอกเลยว่ายังจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับรถรุ่นนี้คันนี้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวได้นะครับ ค่างวดอ่ะจะอยู่ที่ประมาณ 9,000 บาทเท่านั้นนะครับ 9,000 บาทนะในเรทฟรีดาวนะครับ หรือว่าถ้าลูกค้าจะดาวเพิ่มนะครับก็ทุกๆ 50,000 บาทนะค่างวด ลดลงไปนะครับประมาณ 1,000 บาทนะครับ ดาว 50,000 ส่ง 8,000 นะสบายๆนะครับ ห้องเครื่องนะครับมี ABS นะครับสำหรับ DMAX รุ่นนี้นะครับ นี่นะห้องเครื่องก็ยังสวยๆนะครับ คานหน้าเดิมๆแก้มเดิมๆนะครับน็อต ยังไม่มีการไขขยับใดๆนะครับจุดมาร์คปากกาแต้มสีจากโรงงานยังอยู่ครบนะครับ สภาพสวยๆกันเลยนะ ทางร้านเราก็มีรับประกันให้นะครับเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU นะครับ1 ปีนะครับหรือว่า 20,000 โลนะครับแบตเตอรี่คอมแอร์นะฮะไดชาร์จไดสตาร์ทนะครับช่วงล่าง 6 เดือนนะครับ นี่นะฝากระโปรงเดิมๆนะครับ สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับสำหรับ DMAX คันนี้นะ เดี๋ยวเราปิดลงกันนะครับ โอเคนะฮะแล้วก็ เพื่อ ความมั่นใจให้กับลูกค้านะครับนี่นะฮะรถคันนี้นะครับมีการตรวจสภาพรถนะครับอุ่นใจซื้อรถมือสองมองหาโลโก้ Full Inspection นะครับที่ King Kong Big Car เราเป็นเจ้าแรกนะครับที่ ให้บริษัทตรวจสภาพรถนะครับเข้ามาตรวจให้นะครับเป็นสื่อกลางเนาะให้คุณลูกค้านะครับการันตีคุณภาพว่า รถนะครับจะได้รถสวยดีมีคุณภาพนะครับไม่โดนหลอกนะครับมี report ผลตรวจให้นะครับผลคะแนนเนี่ย มีแสดงนะครับให้เป็นดาวเนาะสูงสุดจะอยู่ที่5ดาวนะครับ เป็นไงฮะ บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับสำหรับ DMAX All New 2.5Z คันนี้นะครับนี่ นะฮะ ใครที่สนใจนะครับก็สามารถนะครับ ทักข้อความ inbox นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางนะครับ Facebook Fanpage นะครับหรือว่าจะเป็นYouTube Channel นะครับ YouTube Channel นะครับก็ search ได้เลยนะครับ King Kong Big Car นะครับหรือว่าจะเป็น Line Official เราก็มีนะครับ @ นะครับ A หมุนหมุนนะครับนะแล้วก็พิมพ์ว่า King Kong Big Car ภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะเจอกับ Line Official ของเรานะครับมีให้ติดต่อหลายช่องทางนะครับหรือว่าใครจะ direct โทรหากันก็ได้เลยนะครับผมบิวนะฮะเบอร์ 098-282-2435 นะครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอฝากรถสวยๆคันนี้ไว้ด้วยนะครับใครที่สนใจก็รีบมาดูมาชมกันนะครับเดี๋ยวรถออกไปจะ ไม่ได้แล้วก็ต้องรอนานนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับไว้พบกันใหม่ โอกาสหน้านะครับจะเป็นรถอะไรนั้นก็คอยติดตามชมกันครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ